โอเคครับ สวัสดีพี่ๆนักวิ่งทุกคนนะครับ มอสจากช่องนักวิ่งมีกล้ามนะครับ คลิปนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องของการซ้อมวิ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะวิ่งเร็วขึ้นในระยะ 10 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องการวิ่ง 10 กิโลเมตรภายในเวลา 45 นาที จริงๆนะการทำคลิปวิ่ง 10 กิโลเมตรภายใน 45 นาทีอ่ะผมเคยทำคลิปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคลิปแรกของการทำช่องนี้เลยนะแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเสียงมันไม่ชัด แล้วก็คุณภาพมันไม่ค่อยดี ก็เลยอยากจะมาอธิบายถึงวิธีการวิ่ง 10 กิโลเมตรภายในเวลา 45 นาที ให้กับคนที่ยังทำไม่ได้ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกัน ก่อนอื่นนะครับสำหรับคนที่แบบเห็นชื่อคลิปว่าวิ่ง 10 กิโลเมตรภายใน 45 นาที แล้วอยากจะมาทำตามเลยเนี่ย ผมอยากจะแนะนำก่อนว่าคนที่จะมาทำ PB ในระยะเนี้ยควรจะมีพื้นฐานอยู่นะครับ ควรจะมีพื้นฐานอยู่บ้าง แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มแล้วกัน กลุ่มที่1นะครับก็คือกลุ่มคนที่วิ่ง 5 กิโลเมตร โดยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 22 นาที หรือ 23 นาที ประมาณนี้ กลุ่มที่1นะ ต่อไปเป็นกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 2 คือคนที่วิ่ง 10 กิโลเมตร อยู่ที่ประมาณ 48 นาที 47 นาที อะไรทำนองนี้นะครับ อันเนี้ยจะเป็นกลุ่มคนที่เหมาะสมมากที่จะมาทำ PB วิ่ง 10 โลใน 45 นาที ขอพูดสั้นๆว่า sub 45 แล้วกันนะครับ ก็คือ 2 กลุ่มเนี้ยจะเหมาะสม กลุ่มที่1เนี่ยเขาวิ่ง 5 กิโลเมตรได้ 22 นาที 23 นาที หมายความว่าเขาวิ่งอยู่ที่ประมาณเพจ 4.3 แล้วนะครับ แต่ว่าเขาต้องยืนระยะไปให้ครบ 10 กิโลให้ได้นะครับ ตอนนี้เขาวิ่งได้แค่ 5 โลนะถ้าเขายืนไปครบ 10 กิโลได้ เขาก็จะสามารถทำ sub 45 ได้ หรือกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 2 ก็คือคนที่วิ่ง 10 กิโลเมตรภายในเวลา 47 นาที 48 นาที กลุ่มนี้ยืนระยะครบ 10 กิโลได้แล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถกดความเร็วลงมาได้ กลุ่มนี้ก็เหมาะสมเช่นเดียวกันที่จะมาทำ sub 45 เพราะฉะนั้นนะครับคนที่ไม่ได้อยู่ใน 2 กลุ่มนี้ผมก็แนะนำก่อนให้ไปทำให้ตัวเองอยู่ใน 2 กลุ่มนี้ให้ได้ก่อน อย่างเช่นเราวิ่ง 5 กิโลได้ 25 นาทีเงี้ยเราก็ไปวิ่ง 25 กิโลให้มันได้ 22 นาทีหรือ 23 นาทีก่อน หรือคนที่วิ่ง 10 กิโลเมตรภายในเวลา 50 นาทีอยู่นะครับได้ 50 นิดๆ 49 ปลายๆเงี้ยก็ไปทำตัวเองฝึกตัวเองให้ได้ 10 กิโล 47 นาทีก่อน ถึงจะค่อยมาฝึก sub 45 ซึ่ง 2 กลุ่มที่ผมบอกไปว่า 5K 22 23 นาทีเนี่ยก็ต้องเป็น 22 23 นาทีที่ทำได้แน่นอนนะ ไม่ใช่ว่าบางครั้งทำได้ บางครั้งทำไม่ได้ สมมติว่าครั้งนี้ทำได้ ครั้งหน้าต้องไปลุ้นเอาหน้างานว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่เหมาะนะครับ ควรจะเป็นคนที่แบบวิ่ง 5K ได้ 22 แน่ๆ 23 แน่ๆ แล้วค่อยมาฝึกเป็น 10K sub 45 อย่างนี้ดีกว่าสำหรับเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องของระยะทางสะสม หรือที่เขาชอบเรียกกัน mileage สะสมเนี่ยมันก็คือระยะทางสะสมที่เราวิ่งใน 1 สัปดาห์ อย่างเช่นผมนะครับผมก็จะวิ่งวันจันทร์ 8 โล วันอังคาร 10 โลอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เนี่ยมารวมกันว่าระยะสะสมของเราในอาทิตย์เนี่ยมันเท่าไหร่สำหรับคนที่จะมาทำ sub 45 เนี่ยก็ควรจะมีระยะสะสมอยู่ที่ประมาณ 55 ไปจนถึง 65 กิโลเมตรต่อสัปดาห์ ผมแนะนำให้อยู่ที่ประมาณนี้ละกันกำลังดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีระยะสะสมที่น้อยกว่า 55 เนี่ยน้อยกว่านี้มันก็อาจจะมีความแข็งแรงไม่พอนะครับหรือว่าถ้าเราโอเวอร์ไปเลย 1 อาทิตย์สะสมไป 70-80 กิโลเนี่ยก็อาจจะมากเกินไปนะครับเราก็อาจจะสูญเสียความเร็วพอระยะทางมันมากเนี่ยมันเหมือนเราไปซ้อม half marathon ซ้อมมาราธอนแทนและความเร็วมันก็จะหายไปครับก็มันก็อาจจะ over ไปนิดนึงนะครับสำหรับระยะ 10 กิโลก็อยู่ที่ 55-65 กำลังดีสำหรับผมนะทีนี้ 55 จนถึง 65 กิโลเนี่ยเอาตีกลมๆว่า 60 กิโลละกันนะครับตีว่าสมมติว่าเราจะ fix ว่าเราจะซ้อม 60 กิโลเมตรต่อสัปดาห์นะครับระยะทางสะสมของเราเราก็ต้องออกมาแบ่งอีกนะครับเป็น 2 ฝั่งก็คือฝั่งปูพื้นฐานกับฝั่งทำ speed work เน้นความเร็วการปูพื้นฐานเนี่ยจะต้องเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าร่างกายเราจะต้องปูพื้นฐานเป็นหลักไว้ก่อนผมก็แนะนำว่าใน 1 อาทิตย์ก็ให้แบ่งเป็นปูพื้นฐานนะครับประมาณ 45 กิโล 45 กิโลปูพื้นฐานคืออะไรก็คือการวิ่งช้าๆครับวิ่งโซน 1 วิ่งโซน 2 หรือแม้กระทั่งวิ่งโซน 3 ก็ยังถือเป็นการปูพื้นฐานได้อยู่นะครับการปูพื้นฐานก็จะไปอยู่ในวันที่เราวิ่ง easy หรือเป็นวันที่เราวิ่ง long run ก็ได้ผมคิดว่าคนดูคงเข้าใจแล้วว่าวิ่ง easy คืออะไรวิ่ง long run คืออะไรถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับส่วนการวิ่งอีก 15 กิโลถูกไหมเราต้องการให้ได้ 60 ตอนนี้เราแบ่ง 45 ไปเป็นวิ่งช้าวิ่งปูพื้นฐานเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออีก 15 กิโล 15 กิโลเนี่ยก็แนะนำให้เป็นวิ่งที่ใช้ความเร็วนะครับอันนี้เรียกว่า speed work ก็คือเราต้องใช้ความเร็วด้วยนะครับวิ่ง 10 กิโล 45 นาทีเนี่ยมันไม่ได้อึดอย่างเดียวนะมันต้องอึดแล้วก็ต้องเร็วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งมาปูความเร็วการปูความเร็ว speed work ก็อย่างเช่นการวิ่ง interval แล้วก็การวิ่ง tempo นะครับเราก็ fix ไปเลยว่าเราจะวิ่ง tempo กี่กิโลอาทิตย์นี้สมมติเราบอกว่าเราจะวิ่ง tempo 7 กิโลเราก็จะเหลืออีก 8 กิโลไว้ใช้สำหรับการ interval ก็ได้หรือไปเป็น fartlek ก็ได้ก็คือ fix ไว้เลยนะครับส่วน 45 กิโลเมตรที่เหลือก็ไปแบ่งจัดสรรเอาว่าจะวิ่งอะไรตารางแต่ละคนมันไม่เป๊ะแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆมาดูคลิปแล้วหวังว่าจะเอาตารางแบบเป๊ะๆๆๆไปใช้เลยเนี่ยไม่มีทางครับไม่มีทางเอาไปใช้ได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆต้องฟัง concept ให้เข้าใจฟังแนวทางให้เข้าใจแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองเอาไปลองผิดลองถูกกับตัวเองได้ต่อไปเรามาจำแนกแยกย่อยแต่ละวันดีกว่าว่าเราจะวิ่งอะไรดีแต่ละวันนะครับเริ่มต้นที่วันอาทิตย์ละกันนะครับให้เริ่มต้นที่วันอาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นการแข่งขันนะครับงานวิ่งส่วนใหญ่จะอยู่วันอาทิตย์ หรือไม่ก็วันเสาร์อยู่ใน2วันนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเริ่มต้นที่วันอาทิตย์สมมุติวันอาทิตย์แข่งก็เต็มที่ของคุณไปหรือมีงานวิ่งที่เราอยากจะแบบทดสอบความสามารถตัวเองเราก็เตรียมตัวไปให้พร้อมนะครับสำหรับการแข่งขันแต่ถ้าวันไหนเราไม่มีแข่งขันนะครับหรือไม่ได้ต้องการจะทดสอบความสามารถของตนเองอะไรนะครับวันอาทิตย์แนะนำให้เป็นการวิ่ง long run การวิ่ง long run นะครับสำหรับคนที่จะทำ sub 45 ผมจะมีการวิ่ง long run ให้ทั้งหมด 3 แบบ แบบที่1นะครับก็คือการวิ่ง long run ระยะ 15 กิโลเมตรนะครับซึ่งระยะ long run 15 กิโลเมตรเนี่ยจะเป็นระยะที่ไกลที่สุดของผมแล้วนะครับผมจะไม่ long run มากไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าเป้าหมายผมชัดเจนว่าผมจะแข่งวิ่งระยะ 10 กิโลเมตรการที่เรา long run มากไปกว่านี้ก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์กับระยะ 10 กิโลเมตรสักเท่าไหร่แต่ถ้าใครที่แบบซ้อม 10 โลด้วยแล้วก็จะไป half marathon ด้วยก็ long run มากกว่านี้ก็ได้แต่ถ้าใครที่วิ่ง 10 โลอย่างเดียวก็ long run ไม่เกิน 15 ก็พอนะครับ long run 15 โลนะครับถือว่าไกลเพราะฉะนั้น pace ที่จะใช้ก็จะไม่เร็วมากนะครับผมจะแนะนำ pace อยู่ที่ pace ประมาณ 5.30 ในการ long run หรือใครจะ long run แบบคุมโซนก็ได้ก็คือเปิดนาฬิกาหน้า heart rate zone นะครับหน้าชีพจรหัวใจว่าให้อยู่ในโซน 2 ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะคุมอยู่ที่ pace 5.30 แล้วก็ long run แบบที่ 2 ก็คือ long run ระยะ 12 กิโลเมตร long run ระยะ 12 กิโลเมตรเนี่ยจะใช้ความเร็วอยู่ที่ pace 5.00 นะครับยืนระยะไป 5.00 แล้วก็การ long run นะครับจริงๆไม่ใช่แค่การ long run นะทุกมื้อที่ไม่ใช่ easy นะครับทุกมื้อที่ไม่ใช่ easy ไม่ว่าจะเป็น tempo interval long run ผมจะซ้อมแบบ negative sprint ก็คือการวิ่งช่วงหลังให้ไวกว่าช่วงแรกเราค่อยๆไล่ความเร็วไปเรื่อยๆนะแต่ไม่พุ่งความเร็วนะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็จะไป peak หนักๆในกิโลสุดท้ายก็คือจะใส่สุดในกิโลสุดท้ายนะครับให้สมมุติเสมือนว่าเราจะเข้าเส้นชัยแล้วแต่ว่า มันมีคู่แข่งเราอีกหนึ่งคนอยู่ข้างหน้าแล้วเราจะต้องแซงมันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีดความสามารถตัวเองออกมาในช่วง negative sprint นะครับโอเคนะ long run แบบที่ 1 15 กิโล pace 5.30 long run แบบที่ 2 ก็คือวิ่ง 12 กิโลเมตร pace 5.00 แล้วก็ long run แบบที่ 3 เนี่ยมันจะเป็น long run แนว fartlek นะสำหรับผมมันจะเป็น long run แนว fartlek ก็คือผมจะวิ่งด้วย pace แข่งเลย สมมติว่าเราจะทำ sub 45 แปลว่า pace แข่งเราคือ 4.30 เพราะฉะนั้นผมจะวิ่งด้วย pace 4.30 1 กิโลเมตร สลับกับพัก 1 นาทีนะครับแล้วก็ทำซ้ำฟังดีๆนะครับ ผมจะวิ่ง 1 กิโลเมตรด้วย pace 4.30 พอครบ 1 กิโลเมตรปุ๊บพัก 1 นาทีนะครับพักของผมเนี่ยก็จะเดินเดินแต่ไม่ได้เดินต่อเนื่องนะก็คือเดินวนไปวนมาอยู่กับที่จิบน้ำไปเรื่อยๆ พอครบ 1 นาทีปุ๊บก็วิ่ง 1 กิโลเมตรต่อ pace เดิมนะครับ pace แข่งเหมือนเดิม เพื่อให้เราคุ้นชินกับความเร็วที่เราจะแข่งขันนะครับเราอยากได้ pace เนี้ยเราก็ต้องไปแตะ pace นี้บ่อยๆนะเพื่อให้ร่างกายมันคุ้นชิน แต่ถ้าเราจะวิ่ง pace นี้ต่อเนื่องเลย 10 กิโลเรายังวิ่งไม่ได้ครับเพราะถ้าเราวิ่งได้เราคงไม่มาซ้อม เพราะฉะนั้นเราก็เลยคั่นด้วยการพัก 1 นาทีจำนวนเซตที่จะทำนะครับวิ่ง 1 กิโลพัก 1 นาทีเนี่ยนับเป็น 1 เซตเราจะทำซ้ำตั้งแต่ 8 เซตจนถึง 12 เซตอันนี้คือแล้วแต่ว่าร่างกายของเราไหวแค่ไหน ถ้าเริ่มต้นอาจจะได้ 6 เซตก็ไม่เป็นไร อาทิตย์ต่อไปอาจจะเป็น 7 เซต 8 เซตก็ได้สำหรับ long run ก็จะมีอยู่ 3 แบบประมาณนี้นะครับ3แบบประมาณนี้ก็แบบไหนดีที่สุดไม่มีนะครับ เพราะว่าผมก็จะฝึกทุกรูปแบบเลยสลับกันไป แล้วแต่สภาพร่างกายในแต่ละอาทิตย์ ส่วนต่อจากวันอาทิตย์แน่นอนวันอาทิตย์เราหนักวันจันทร์เราต้องเบา การเบาของผมก็จะเป็นการ easy run นะครับตั้งแต่ 45 จนถึง 50 นาทีนะครับทำไมผมถึง easy 45-50 เพราะว่าเวลาเราจะทำ sub 45 ครับหัวใจเราจะต้องทำงาน 45 นาทีต่อเนื่องถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะฝึกให้หัวใจเนี่ยได้คุ้นชินกับระยะเวลาที่มันต้องทำงานต่อเนื่อง มันอาจจะไม่หนักเท่าตอนแข่งถูกไหมเพราะว่า easy มันคือการวิ่งเบา แต่ว่าหัวใจมันก็ได้เรียนรู้ว่าการทำงานการปั๊มเลือดปั๊มหัวใจ 45 นาทีมันเป็นยังไงนะครับให้ร่างกายมันได้คุ้นชิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการวิ่ง easy run เนี่ยผมจะไม่ดู pace จะใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยว่าโอเค วิ่งเพื่อฟื้นฟูนะวันจันทร์เราวิ่งเพื่อฟื้นฟูใครจะมาวิ่งแซงเราใครจะมาท้าเราวิ่งใครจะมาชวนเราวิ่งเร็วเนี่ยเราต้องหักห้ามใจนะครับเพราะว่าเราล้ามาจากวันอาทิตย์วันจันทร์เราต้องฟื้นฟูแล้วก็วันอังคารหลังจากที่เราฟื้นฟูวันจันทร์ต่อไปก็จะเป็นวันอังคารวันอังคารของผมจะเป็น interval interval ของผมจะมีแค่2แบบนะครับก็คือการวิ่ง interval แบบ400เมตรแล้วก็การ interval แบบ800เมตรคือจะไม่วิ่ง interval ระยะสั้นเลยระยะสั้นก็คือ200เมตรเนี่ยผมจะไม่เอาเลยนะครับเพราะว่าการวิ่งระยะ200เมตรเนี่ยระยะทางมันสั้นถูกไหมพอระยะทางมันสั้นแปลว่าเราต้องใช้ความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราวิ่งความเร็วสูงเนี่ยโอกาสบาดเจ็บมันเกิดขึ้นได้ง่ายแต่ถ้าเป็น400เมตรเนี่ยเราจะวิ่งเร็วมากขนาดนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่า400เมตรมันไม่ได้ใกล้นะ1รอบเนี่ยมันก็เหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยแล้วมันก็รู้สึกว่าเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลยิ่ง800เมตรเนี่ยก็ยิ่งไกลกว่าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะใช้ความเร็วไม่สูงมากแต่มันจะได้ความต่อเนื่องแล้วก็ได้ความเร็วด้วยนิดหน่อยแต่มันก็ฝึกได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าใครอยากฝึก200เมตรก็สามารถทำได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยบาดเจ็บหรือบาดเจ็บได้ยากเนี่ยก็กล้ามเนื้อแข็งแรงก็สามารถไปวิ่งได้มีประโยชน์เหมือนกันนะครับสำหรับ200เมตรแต่ส่วนตัวผมอะถ้าเกิดว่าเร็วมากเกินไปก็จะเริ่มเจ็บแล้วฉะนั้นคอร์ดที่ผมจะฝึกก็จะมีแค่คอร์ด400เมตรกับคอร์ด800เมตร interval คือการวิ่งเร็วสลับพักใช่ไหมวิ่ง400เมตรแปลว่าเราต้องวิ่งเร็ว400เมตรเนี่ยผมจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ pace 4.00 ไม่แน่ใจว่า pace 4.00 เนี่ยมันจะตกรอบละกี่นาทีกี่วินะครับเพื่อนๆลองไปคิดดูนะครับแล้วก็400เมตรเราจะวิ่งด้วย pace 4.00 และจะเป็น pace 4.00 ทุกรอบ400เมตรผมจะวิ่งอยู่ที่10จนถึง15รอบวิ่ง400เมตรแล้วก็พักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1นาที30วิแนะนำว่าเบื้องต้นก็1นาที30วิแต่ว่าผมเองอะพัก1นาทีผมไม่ชอบพักเยอะนะครับเพราะว่าพักเยอะมันหายเหนื่อยแล้วมันไม่ค่อยสนุกแต่ถ้าเราพักน้อยเนี่ยมันจะเหนื่อยแล้วมันจะทรมานมากๆผมชอบนะซาดิสก็ผมจะวิ่ง400เมตรแล้วก็พัก1นาทีนะครับพักก็คือพักไปเลยนะครับพักไปเลยไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งนะครับพักให้ฟื้นแล้วก็พอครบ1นาทีก็วิ่งต่ออีก400เมตรทำซ้ำแบบเนี้ย10จนถึง15รอบอันนี้คือแบบที่1แบบที่2ก็คือการวิ่ง800เมตรแล้วก็สลับการพักนะครับวิ่ง800เมตรก็จะอยู่ที่เพจประมาณ 4.15 วิ่ง800เมตรเพจ 4.15 แล้วก็สลับการพักจะพักนานหน่อยเพราะเราวิ่ง800เมตรนะครับวิ่งเยอะก็จะพักอยู่ที่ประมาณ1นาที30วิหรือใครจะพัก2นาทีก็ได้ทำซ้ำเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ6ถึง8รอบนะครับก็จะทำอยู่ประมาณนี้ก็นี่ก็เป็นคอร์ด2แบบที่ผมใช้ซ้อมในการ interval ต่อไปก็เป็นวันพุธนะครับวันพุธก็คือวันอังคารเราหนักมาพุธก็เหมือนเดิมครับ easy 40ถึง45 นาทีหรืออาจจะไหลไป50 นาทีก็ได้แต่ว่าอยากให้คำนึงอย่างหนึ่งว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ผมพูดว่า easy ก็คือ easy จริงๆถ้า easy ของคุณมันคือเพจ8คุณก็ต้องเพจ8ถ้า easy ของคุณมันคือเพจ7คุณก็ต้องเพจ7อ่ะคุณจะมาแบบวิ่งเพจ7เลยเหรอเนี่ยหลายคนชอบแบบเอ้ยต้องวิ่งเพจ7มันช้าไปไหมอย่างเงี้ยเราต้องนึกถึงประโยชน์ของการฝึกแต่ละรูปแบบเนาะการฝึก easy เนี่ยมันคือการฝึกเพื่อ recovery เพราะฉะนั้นถ้าคุณหนักเกินไปร่างกายคุณก็ recovery ไม่ทันนะฟื้นฟูไม่ทันวันต่อไปคุณก็ฝึกได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น jog ก็คือ jog เบาก็คือเบา easy ก็ต้อง easy นะครับผมเองก็ยังคงวิ่งอยู่นะเพจ7เพจ8ต่อไปเป็นวันพฤหัสวันพฤหัสก็จะเป็นการฝึก tempo Tempo ผมจะมี 2 แบบเหมือนกันฝึกปนกันไป Tempo แบบที่ 1 คือ Tempo ยาว Tempo ยาวผมจะวิ่งอยู่ที่ 10 กิโลจนถึง 12 กิโล Tempo ยาววิ่งอยู่ที่ 10 กิโลถึง 12 กิโล pace จะอยู่ที่ประมาณ pace 4.45 จนถึง 4.50 ก็คือ pace มันจะช้ากว่า pace แข่งแต่เราต้องยืนระยะให้ใกล้เคียง pace แข่งหรือไม่ก็ไกลกว่า pace แข่งไปเลยสำหรับผมเองนะอันนี้เป็นวิธีฝึกของผมหรืออาจจะเป็น pace 5 ก็ได้เผื่อใคร 4.45 ไม่ไหว 4.5 ไม่ไหวก็เริ่มต้นที่ pace 5 ก่อนก็ได้นะครับ 10 จนถึง 12 กิโลเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมันคุ้นชินกับรอบขาคุ้นชินกับความเร็วคุ้นชินกับการหายใจที่ใกล้เคียงกับการแข่งจริงนะครับเพราะว่าเราแข่งจริงที่ pace 4.30 การที่เรา tempo pace 4.45 4.5 เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงแต่ว่าเราต้องยืนระยะให้มันไกลกว่าระยะแข่งนิดนึงส่วน tempo แบบที่ 2 ก็คือ tempo สั้นก็จะ tempo ที่น้อยกว่าระยะแข่งอันเนี้ยผมจะ tempo บางครั้งนะผมจะ tempo แบบเนี้ยด้วย pace แข่งเลยอย่างเช่น tempo 4 กิโล pace แข่งก็คือ pace 4.30 หรือจะเป็น tempo 6 กิโล pace 4.35 4.40 อะไรอย่างเงี้ยก็คือให้ใกล้เคียงกับ pace แข่งมากๆเลยนะครับเราอาจจะยืนระยะได้ไม่ถึง 10 กิโลไม่เป็นไรวันนี้เราอาจจะได้ 3 โลวันนี้เราอาจจะได้ 4 โลร่างกายเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็อย่าไปกลัวว่าโหวันแรก tempo pace นี้ 6 โลเราทำไม่ได้หรอกนะครับอย่าไปกลัวลองดูก่อนว่าเราทำได้เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้ก็มี 2 ทางเลือกก็คือลดความเร็วลงให้ได้ระยะ 6 กิโลไว้หรือใช้ความเร็วเท่าเดิมแล้วก็ค่อยๆเพิ่มระยะไปเรื่อยๆ3 โล 4 โล 5 โลไปเรื่อยๆโดยที่ยึดความเร็วเดิมอะไรทำนองนี้ต่อไปเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็จะเป็นการ recovery เหมือนเดิมแต่วันศุกร์เนี่ยผมจะ jog น้อยหน่อยก็คือจะ jog เหลือแค่ 30 นาทีจนถึง 40 นาทีจะ jog น้อยกว่าวันจันทร์และก็วันพุธนะครับเพื่อที่เราจะได้ไป body weight การ body weight ก็คือการเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการ squat การ deadlift การ sit up การเล่นออกกำลังกายที่มันมีแรงต้านที่เรายกดัมเบลหรือว่าที่เราใช้น้ำหนักเข้ามาช่วยเป็นแรงต้านหรือจะเป็นยางยืดก็ได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการ body weight ทำไมเราต้อง body weight ให้เราสังเกตตัวเองง่ายๆว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราฝึกหนักเราซ้อมเยอะแต่ว่าความเร็วของเรามันยังไม่พัฒนาความเร็วของเรามันยังแบบคงที่ให้เราคิดไว้ว่ากล้ามเนื้อหรือประสิทธิภาพของความแข็งแรงเราไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเราต้องไปอัปเกรดตรงนี้นะครับพอเราไปอัปเกรดกล้ามเนื้อของเราให้มันแข็งแรงขึ้นเนี่ยเราก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นตามมานะครับเป็นประโยชน์ตามมาเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้อง body weight ครับส่วนวันจันทร์กับวันพุธที่เราเป็น easy อ่ะเราก็สามารถ body weight ได้นะเราอาจจะเป็นการเล่นแกนกลางลำตัวก็ได้เล่นหัวไหล่ของเราก็ได้นะครับช่วงที่เราต้องใช้ในการแกว่งแขนเราก็สามารถเล่นได้เบาๆนะครับแต่ว่ากล้ามเนื้อขาก็ไม่แนะนำในวันจันทร์กับวันพุธเพราะว่าวันจันทร์กับวันพุธเนี่ยมันเป็นวันคั่นเพื่อที่จะไป interval ส่วนวันพุธก็เป็นวันคั่นเพื่อจะไป tempo เงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปใช้ขาเนี่ยขามันจะไม่ได้พักแต่เราสามารถเล่นแกนกลางลำตัวได้เล่นหน้าท้องได้เล่นหัวไหล่ได้ในวันจันทร์กับวันพุธแต่ถ้าเป็นวันศุกร์เนี่ยเราก็จะจัดเต็มเลยขาเอย squat เอยลุกนั่งเอยอะไรเนี่ยเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าวันเสาร์เราจะเป็นวันพักนะครับซึ่งก็ข้ามมาวันเสาร์เลยละกันนะครับพอเราหนักจากวันศุกร์มาแล้วก็เรา jog 30 นาทีแล้วไป bodyweight เนี่ยวันเสาร์เราก็ควรจะพักพักนี่ก็คือ พักไปเลยนะผมแนะนำว่าพักไปเลย หรือ อาจจะไปยืดเหยียดก็ได้ เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อการทำโยคะอย่างเงี้ยยังได้ แต่ถ้าเป็นการไปปั่นจักรยานหรือเป็นการไปว่ายน้ำเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ผมคิดว่าอะไรที่มันตึงเกินไปอ่ะมันก็จะไม่ดี ถ้า 7 วันเราออกกำลังกาย 7 วัน 7 วัน 7 วันเลยเนี่ยผมว่าร่างกายมันเกิดความเครียด เพราะฉะนั้นวันเสาร์เนี่ยแนะนำให้เป็นวันรีแลกซ์ร่างกาย อยากดูหนัง อยากนอน อยากขี้เกียจหรืออาจจะอยากกินให้มันมากกว่าปกติก็ได้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า 6 วันที่เราซ้อมเราคงไม่ได้กินอะไรมากมายนะเพราะว่าเรากลัวจะจุกบ้างเรากลัวจะอ้วนบ้างอะไรเงี้ยแต่พอเป็นวันเสาร์อ่ะเราก็เยียวยาจิตใจของเรานิดนึงนะก็ฟื้นฟูไปทำอะไรที่เราอยากทำนะพักผ่อนดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงหรือไปหาอะไรอร่อยๆกินแต่ถ้าให้ดีก็ทำโยคะควบคู่ไปด้วยทำการยืดเหยียดควบคู่ไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยจิตผ่อนคลายจิตใจแล้วก็มาผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยก็7วันก็จะประมาณนี้นะครับลองไปฝึกลองไปประยุกต์กับตัวเองดูนะครับสำหรับ 10K sub 45 ยังไงถ้าใครคิดว่าที่ผมแนะนำไปมันยังไม่ถูกมันยังไม่ดีก็ติชมหรือคอมเมนต์มาก็ได้นะครับบอกว่าตรงนี้การฝึกยังไม่ถูกต้องหรือว่าใครมีการฝึกที่คิดว่าโอเคการฝึกของเราเราเคยฝึกมาแบบนี้แล้วเราใช้ได้อยากจะมาแนะนำคนอื่นต่อก็คอมเมนต์บอกกับคนอื่นไว้ได้นะเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องมีมือใหม่หลายๆคนที่เข้ามาดูแล้วก็มาฝึกตามเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ของทุกคนที่มาบอกมีประโยชน์แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคอมเมนต์เผื่อคนอื่นไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องนักวิ่งมีกล้ามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ